วันนี้จะพามาทำ One Day Walk with me at เชียงใหม่กัน รอบนี้คุณแฟนมาทำงานเราเลยตามมาด้วย เช้าวันนี้เป็นวันพักผ่อนรีบเคลียร์งานตอนเช้าแล้วแต่งตัวออกไปข้างนอกกัน จุดหมายปลายทางแรกที่คุณแฟน recommend ไว้ก็คือร้านข้าวซอยโซอิ วันนี้เรารีบมากันแต่เช้า คนก็เลยไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ มาถึงก็ลุยสั่งเลยเพราะว่าคุณแฟนมีเมนูในใจมาแล้ว กินของคาวแล้วก็ต้องจัดของหวานต่อ ก็คือโดนไอศครีมมาจะบอกว่าอร่อยฟินมาก ตื่นเช้าขนาดนี้แล้ววันนี้เราก็อยู่ที่เชียงใหม่
ก็เลยต้องแวะมาจัดกาแฟที่นิมมานเหมินซอย 5 กันหน่อย จะบอกว่าเป็นคาเฟ่ที่มินิมอลสไตล์ homey บรรยากาศน่านั่งต่อสุดๆ
ระหว่างทางมีงานต้องเคลียร์ด่วนแต่ไม่เป็นไร เราขอพักที่คาเฟ่สัก 2 ชั่วโมงเพื่อเคลียร์งานแล้วค่อยไปต่อ Next Station พระธาตุดอยคำเป็นวัดที่เราสองคนต้องมาไหว้พระทำบุญกันทุกๆปี ไหว้พระเสร็จก็เดินชมบรรยากาศรอบๆวัดอย่างเคย วันนี้อากาศดีมากท้องฟ้าเปิดเหมาะแก่การมาทำบุญสุดๆ เข้าวัดไหว้พระเสร็จก็ไปกันต่อ
เราอยู่กันที่คาเฟ่ร้านเปิดใหม่ ชื่อร้านว่าฝีมือ คาเฟ่เกาหลีเกาใจ ย่านสิริมังคลาจารย์ และที่ชอบที่นี่ที่สุดคือที่นี่มีของงานคราฟต์งานศิลปะน่ารักน่ารักขายภายในร้านเพียบเลย
เราสองคนนั่งเมาท์มอยถ่ายรูปกัน เสร็จแล้วก็ไปกันต่อ
Next Station ที่สุดท้ายของวันนี้คือขนมจีนสันป่าคอยตลาดทองคำ มาทีไรต้องมากินทุกครั้ง ที่นี่เป็นร้านขนมจีนที่ได้รับรางวัลมิชลิน 6 ปีซ้อน จะบอกว่าขนมจีนแกงไก่คือนัวมาก
และน้ำเงี้ยวก็คือดีมากเช่นกัน
หมดวันที่เชียงใหม่กันแบบจุกๆไปเลยวันนี้